เอิญอยากอยู่กับพี่หมอแบบนี้ทุกวันเลย ก่อนนอนก็อยากเจอพี่หมอเป็นคนสุดท้าย ตื่นมาก็อยากเจอพี่หมอเป็นคนแรก
จะดีหรอ แบบนี้พี่ก็เหนื่อยทุกวันนะดิ พี่ว่า เราหาวันว่างๆไปเที่ยวกันไหม
ไป ไปไหนกันดีอะ
ไป อิตาลีไหม พี่อยากพาน้องเอิญไปนั่งเรือ ที่เวนิส
อือหือ
เราจะได้ไปล่องเรือด้วยกัน ให้เรือลอยไป ลอยไป ลอย กลับมาตลอดเลยค่ะช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะพี่หมอ